สวัสดีครับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามข่าวสารของฟุตบอลไทยเมื่อวานก็มีงานเปิดตัวฟุตบอลไทยลีก1 2 3ซึ่งก็แน่นอนครับฤดูกาลใหม่กำลังจะเปิดฉากขึ้นสำหรับลีก1ลีก2เนี่ยคือ15สิงหาคมเป็นต้นไปแล้วก็ไทยลีก3คือเดือนกันยายน3ปีที่ผ่านมาก็จัดด้วยทีมงานที่ไม่ใช่โรงแรมไม่ใช่งานแถลงข่าวแบบเดิมๆก็อาจจะมีคนที่เข้าใจหรือไม่เข้าใจบ้างนะครับอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีสนามเวทีมวยราชดำเนินไปจัดที่เดอะสเตเดียมและก็ล่าสุดเนี่ยคือสถานีรถไฟหัวลำโพงโดยรูปแบบงานเนี่ยก็เป็นแฟชั่นโชว์นะครับให้ทุกสโมสรในทุกลีกเนี่ยได้ออกมาพร้อมกับเสื้อแข่งขันในฤดูกาลใหม่จะมาสีไหนก็แล้วแต่พร้อมกับการ match เสื้อผ้าในสไตล์ของแต่ละคนเพียงแค่ว่าบางทีมเนี่ยอาจจะมีข้อเสียเล็กน้อยตรงที่ว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวเสื้อทีมทำให้ความสมบูรณ์แบบยังไม่ 100% พร้อมกับบรรดานักเตะซูเปอร์สตาร์ที่บางสโมสรเนี่ยก็ไม่ได้ส่งมาแต่ก็ยังมีสีสันจากอินฟลูเอนเซอร์และก็คนในวงการฟุตบอลที่เรียกรอยยิ้มจากผมได้เนี่ยคือ match commissioner นะครับมาร่วมเดินแบบกับเขาด้วยโดยอาจจะแทรกซึมไปตามสโมสรต่างๆเช่นอยุธยาที่เดินออกมาพร้อมกับแคมป์สารวัตรเดชมิตรเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเอาพ่อมาแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับมันก็คือคนคุ้นเคยกันบางทีมเนี่ยก็ใช้เลขาทีมงานของมาดามแป้งเนี่ยมาเดินด้วยก็เป็นว่าโดยรวมสำหรับคนกีฬาก็พอจะสร้างกระแสแล้วก็กระตุ้นให้เห็นนะครับว่าฟุตบอลไทยกำลังจะกลับมาคึกคักในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนอกจากเสื้อของสโมสรต่างๆแล้วก็ยังได้เห็นนะครับเสื้อคนไทยรักบอลไทยที่มาดามแป้งใส่ก่อนที่จะเปิดตัวงานและก็เป็นเสื้อที่แจกให้กับสื่อมวลชนที่ไปร่วมงานแถลงข่าวนี้ด้วยก็คงถือโอกาสเปิดตัวไปในทีเดียวเลยนะครับหลังจากที่ประกาศแคมเปญไปตั้งแต่เดือนมีนาคมและเสื้อตัวนี้ก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมายจนดีไซน์ออกมาสำเร็จเอาเป็นว่ากระแสก็มี2ทางนะครับบางคนชมว่าสวยแต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะมองว่าเป็น pattern หรือสไตล์เดิมๆที่วอลลิกชอบทำแม้แต่บางส่วนเนี่ยยังตีความว่าเสื้อแบบนี้เหมือนกับกลุ่มแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองตรงนั้นก็ว่ากันไม่ได้นะครับนานาจิตตังแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนแต่ที่ชัดเจนตอนนี้นะครับทำตามระเบียบถูกต้องแล้วโดยเฉพาะเรื่องของสรรพากรเพราะว่าเสื้อที่เอามาจำหน่ายในราคา390 บาทเนี่ยรายได้ทั้งหมดจะนำไปช่วยในการชดใช้ค่าเสียหายที่แพ้คดีให้กับบริษัทสยามสปอร์ตมูลค่ารวม360 ล้านบาทที่ยังไม่รวมดอกเบี้ยเข้าไปด้วยและตามที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับเหมือนคนที่ซื้อเสื้อทุกตัวเนี่ยจะมีการเปิดเผยรายชื่อในเว็บไซต์ของสมาคมในฐานะผู้ให้การสนับสนุนแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่โอเคในการเปิดเผยชื่อเขาน่าจะมีรูปแบบในคำสั่งซื้อให้เราได้เลือกเพื่อความสบายใจของแต่ละคนเดี๋ยวรอแจ้งอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับช่องทางเพื่อความชัดเจนคราวนี้ในกรณีของการที่ไปจ่ายมัดจำให้กับสยามสปอร์ตเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็มีก้อน2ไปแล้วนะครับโดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ45ล้านบาทก้อนแรกก็คือเงินที่ควักส่วนตัวไปโดยมาดามแป้งคือ25ล้านแล้วก้อนที่2เนี่ยมันมาจากการปิดรอบละครเวที2499อันธพาล The Musical และก็หลังจากนี้นอกจากการขายเสื้อคนไทยรักบอลไทยเดี๋ยวจะมีการจัดฟุตบอลดาราหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ตำนานทีมชาติไทย มาแข่งขันเพื่อระดมทุนเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์เพิ่มเติมส่วนวันนี้ครับมีวาระสำคัญคือการประชุมสภากรรมการเพื่อสรุปทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้ง3ลีกและจะมีการพิจารณารอบสุดท้ายเกี่ยวกับจำนวนทีมต่างๆเพราะว่าเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยนะครับสมาคมเองก็อยากให้ไทยลีก3มีอย่างน้อย12ทีมต่อโซนและจะเพิ่มเป็น14ทีมในอีก2ปีข้างหน้าแต่ถ้าเกิดว่าโซนไหนพร้อมเนี่ยจะขยับเพิ่มไปทันทีเพียงแต่ว่าจะวัดดูมาตรฐานว่าทีมไหนพร้อมที่จะขึ้นมาก็ต้องผ่าน club licensing ของไทยลีก3เลยเป็นที่มาที่อาจจะทำให้บางทีมเนี่ยไม่พอใจและเกิดข้อสงสัยนะครับว่าทำไมอุบลถึงขึ้นมาได้ขอนแก่นถึงขึ้นมาได้โดยเฉพาะในรายของขอนแก่นที่ตกชั้นไปแล้วเนี่ยสุดท้ายได้สิทธิ์กลับขึ้นมาทันทีก็แสดงว่าเหมือนไม่ตกชั้นเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้านะครับเพราะว่าขอนแก่นก็ตกชั้นในแมตช์สุดท้ายโดยที่พวกเขาเองเนี่ยก็ทำ club licensing เอาไว้ล่วงหน้าเพราะไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะตกชั้นและพอตกลงไปเนี่ยปรากฏว่าเขาเองก็ไม่รู้หรอกครับว่าสมาคมเนี่ยจะมีนโยบายในการเพิ่มทีมแล้วจะให้สิทธิ์กับสโมสรแต่พอ club licensing มันผ่านก็ว่ากันไปตามนโยบายขณะที่เรื่องของการจ่ายเงินสนับสนุนงวดแรกให้กับไทยลีก1ไทยลีก2ที่เตรียมจะเปิดซีซั่นในสัปดาห์หน้าก็ชัดเจนนะครับอย่างที่ประกาศไปก่อนหน้านี้ตอนที่ได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดไทยลีก1 15 ล้านนะครับทีมละจากเดิมทีมละ10 ล้านไทยลีก2จากเดิม3ล้านเป็นทีมละ4ล้านและก็ไทยลีก3จากเดิมทีมละ1ล้านเป็นทีมละ1,500,000 บาทจากนั้นไปดูอีกประเด็นหนึ่งครับที่คุณนวลพันธ์ได้สัมภาษณ์กับไทยรัฐฟรอนต์เพจในแง่ของชีวิตและก็ธุรกิจสุดท้ายเนี่ยมันมีการแชร์มุมมองในเรื่องเส้นทางการเมืองที่ก่อนหน้านี้ใครถามอะไรก็ตามเนี่ยคุณแป้งไม่ได้ตอบชัดเจนนะครับว่าจะลงเล่นการเมืองไหมแต่สุดท้ายเนี่ยตำแหน่งที่น่าสนใจและมีทีท่าว่าอยากจะลงสมัครเนี่ยน่าจะเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ามีชื่อเฉียวไปเฉียวมาจะลงสมัครอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่สมัยของผู้ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรหรือแม้แต่ปัจจุบันในยุคของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยก็เคยมีข่าวเหมือนกันแล้ว timing มันก็จะได้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดวาระในเดือนมิถุนายนปีหน้าคราวนี้พอเวลาเปลี่ยนความคิดมันก็เปลี่ยนนะครับกลายเป็นว่าคุณนวลพันธ์ก็บอกว่าสนใจจริงๆมันเป็นความฝันของคนในรุ่นตัวเองแต่ยอมรับว่าไม่ง่ายนะครับทั้งเรื่องของอายุที่กำลังจะ60ในปีหน้าและก็โจทย์ต่างๆที่มีหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่างจะลงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แต่ยอมรับว่าสนใจและคิดว่าสุดท้ายต้องประเมินอย่างรอบคอบเหมือนกับตอนที่ลงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก่อนหน้านั้นก็บอกว่าไม่ลงแต่สุดท้ายเนี่ยก็มาลงและก็คว้าตำแหน่งไปเอาเป็นว่าถ้าเกิดลงจริงๆเนี่ยตามวาระของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยยังไงก็ต้องออกเพราะว่าตามระเบียบเนี่ยมันไม่น่าทำได้นั่นก็หมายความว่าถ้าไปลงสมัครชิงผู้ว่ากทมเนี่ยคุณแป้งก็จะอยู่ไม่ครบวาระของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งผมว่าเอาจริงๆนะมันก็มีบุคลากรที่มีความสามารถในวงการบ้านเราเยอะแยะไปหมดแต่ที่สำคัญในช่วงหน้าสิวหน้าขวานที่สมาคมเป็นหนี้เป็นสินแบบนี้ถ้าเกิดไม่มีนายกสมาคมที่เงินถุงเงินถังบางทีเนี่ยมันก็ไปต่อยากเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้สมาคมเนี่ยไม่ใช่ขุมเงินขุมทองแล้วนะครับการจะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเนี่ยมันก็ต้องทำคู่ขนานกับการแก้ไขปัญหาเดิมๆนั่นคือเรื่องของหนี้สินการฟ้องร้องจากนายกสมาคมคนเก่าก็ยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างที่อินโดนีเซียเนี่ยผมถามเพื่อนๆนักข่าวที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดอินโด หมดยุคของเอริกตอฮินพวกเขาเนี่ยก็จะกลับไปสู่ยุคคนป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเอริกทุ่มทุนสร้างโดยเฉพาะในตัวทีมชาติเนี่ยทำให้อินโดก้าวขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งราชาอาเซียนหรือว่าอาจจะไปถึงบอลโลกรอบสุดท้ายตอนนี้พวกเขาอยู่ในเส้นทางรอบ4และก็สรรหาตัวผู้เล่นลูกครึ่งลูกเสี้ยวการอำนวยความสะดวกต่างๆคือเต็มที่และก็เจ้าตัวเนี่ยไปดูบอลทุกแมตช์นะครับแล้วก็มีการสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งใหม่เพิ่มเติมด้วยอันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ที่ไทยนะครับรวมถึงหลายประเทศถ้ามีการเปลี่ยนขั้วใหม่ๆ2ปีแรกเนี่ยมันก็จะโอเคมีแต่ภาพสวยงามแต่พอปี3ปี4ปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาแต่ผมเชื่อลึกๆนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยคุณแป้งจะอยู่จนครบวาระของนายกสมาคมเพราะว่าการจบวาระแรก4ปีหรือว่าอาจจะรวมถึงวาระ2อีก4ปีเดี๋ยวก็จะมีตำแหน่งในการทำงานบริหารของฟีฟ่าให้ด้วยและจริงๆเนี่ยกฎใหม่มันก็อยู่ได้นานสุดถึง12ปีเอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงตรงนั้นเนี่ยค่อยมาคุยกันดีกว่าส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยลีกนะครับการเสริมทัพตอนนี้ชัดเจนว่าวิลเลียมป๊อปเนี่ยจะไม่อยู่ในโผการลงทะเบียนของเมืองทองแน่นอนแล้วก็จากข่าวล่าสุดเนี่ยต้องพักประมาณ5เดือนนะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะบอกว่าอยากกลับมาให้เร็วกว่านั้นแต่จากการโพสต์ใน IG ส่วนตัวดูเขาเสียความรู้สึกมากนะครับเขาบอกว่ามันพังไปหมดหลังจากนี้กับการไม่เล่นบอลอีกนานแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอาการป่วยที่ไตด้วยพอกลับมาครั้งนี้ทุกคนก็อยากจะเห็นเขาสนุกในการฝึกซ้อมและทุกคนก็เห็นว่าเขาทำได้ดีแค่ไหนแต่เกมอุ่นเครื่องดันมาบาดเจ็บข้อเท้าที่หนักหน่วงจนต้องผ่าตัดเขาบอกว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจและจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมไม่ยอมแพ้แน่และเชื่อว่าจะทำได้ซึ่งเมืองทองก็เตรียมหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่มาเสริมเพื่อแก้ปัญหาที่ขาดป๊อปไปและจะมีการเปิดตัวในช่วงเร็ววันนี้แต่ที่น่าสนใจคือการซื้ออนาคตของการท่าเรือยืนยันประกาศเลยนะครับว่าคว้าตัวพิชิตชัยเสียนกระโทกหรือว่าแบงค์ที่ระเบิดฟอร์มในชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีแต่ว่าเด็กยังคงเล่นต่อที่โปลิสเทโรในศึกไทยลีก 2 ต้นสังกัดเดิมที่จะถูกปล่อยให้ยืมตัวใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาลคือตามความจริงเนี่ยสิงห์เจ้าท่าพยายามหากองหลังอายุน้อยมาเสริมทีมอย่างต่อเนื่องนานแล้วนะครับพวกเขารู้ดีว่ากองหลังส่วนใหญ่แม้แต่ละทีมจะเน้นต่างชาติแต่ต้องมีกองหลังไทยไว้ช่วยบ้างและก็ต้องมีกองหลังที่อายุน้อยเพื่อรอเวลาในการพัฒนาและก็โอกาสในการลงสนามโอเคพวกเขามีแกนหลักนะครับอย่างอิรฟานฟันดี้มาทิอุสลินและก็เรบินซูลากาแต่ว่านักเตะไทยอย่างวรวุฒินามเวชก็โดนปล่อยยืมไปหลายรอบตอนนี้ก็อายุ30แล้วอีกคนก็เกมพีรวัตรอัคธรรมซึ่งก็เล่นได้หลายตำแหน่งและดูทรงเนี่ยที่ดีสุดเนี่ยก็คงไม่ใช่เซนเตอร์คู่แน่คงจะเป็นระบบหลัง3และคงฉีกไปเล่นด้านข้างซะมากกว่าฉะนั้นการหากองหลังอายุน้อยก็เหมือนพวกเขาเนี่ยพยายามไปสั่งสมดาวรุ่งเอาไว้นะครับเหมือนอย่างที่มีณัฐกิจโพสีที่ติดชุด U17 หรือแม้แต่การดึงภูทะเนศสมจิตมาจากโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีพวกนี้ก็คืออนาคตของทีมการดึงมาจากเทโรก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้การท่าเรือทำธุรกิจกับเทโรมาอย่างต่อเนื่องหลายดีลเลยนะครับที่มังกรโล่เงินเนี่ยได้เงินจากสิงห์เจ้าท่าในช่วงที่ขาดสภาพคล่องอย่างหนักตั้งแต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาขณะที่คนนี้ก็มีข่าวดีนะครับนั่นคือธีราทรบุญมาทันบุรีรัมย์ขยายสัญญาเพิ่มอีก1ปีคืออุ้มเนี่ยจะหมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มเนี่ยแหละครับดังนั้นพอมีการต่อไปก็จะจบในปี 2026 แฟนบอลอาจจะมีคำถามมีคอมเมนต์เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมบุรีรัมย์ถึงต่อสัญญาสั้นจังน่าจะต่อมากกว่านี้เพราะว่ามุมมองของแฟนบอลเนี่ยคิดว่าสภาพร่างกายของธีราทรที่แม้อายุจะมากขึ้นแต่ฟอร์มการเล่นยังอยู่ในมาตรฐานที่ยืนระยะได้ดีคราวนี้ในมุมมองของสโมสรเนี่ยผมว่ามันก็แฟร์ๆต่อกันนะครับเนื่องจากนักเตะอายุ30บวกแล้วเนี่ยเมืองนอกเขาก็ไม่ต่อสัญญายาวอยู่แล้วปีต่อปีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยรับได้แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าก็ซื้อความกระหายความเป็นผู้นำของอุ้มด้วยว่าเขาเองเนี่ยยังอยากจะท้าทายในการเล่นฟุตบอลด้วยอายุที่เยอะขึ้นหรือเปล่าซึ่งผมว่าภาพที่เห็นในช่วง pre-season เนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนส่วนสภาพร่างกายจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันยาวๆนะครับเพราะผมก็ไม่เห็นธีราทรเนี่ยเจ็บหนักๆนานแล้วจนมันมาเกิดขึ้นในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ที่แน่ชัดเจนครับว่ายังหาตัวตายตัวแทนที่จะกระตุ้นนักเตะไทยเหมือนที่ธีราทรทำไม่ได้ผมก็จะพูดอีกหลายๆครั้งนะครับว่า character อย่างอุ้มเนี่ยไม่ต้องมีปลอกแขนนักเตะในทีมก็เกรงใจการสร้างบรรยากาศภายในทีมซึ่งเป็นบรรยากาศที่อาจจะดูแล้วกดดันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นการเดินหน้าไปสู่ความเป็นมืออาชีพกับความที่นักเตะทุกคนเนี่ยต้องมี character ของความเป็นผู้ชนะแล้วธีราทรสามารถเล่นท่ามกลางความกดดันได้ดีเพราะเคยผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายในตอนเด็กมาก่อนกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ดังนั้นเรื่องที่หนักกว่านี้เขายังผ่านมาได้เลยถือว่าเป็นจุดรวมใจของน้องๆเอาเป็นว่าเราก็เห็นนะครับว่าการแก้เกมของออสมาลอสเนี่ยในบางครั้งก็จะเห็นธีราทรเนี่ยออกไปติวน้องๆโดยเฉพาะศศลักษณ์ไหประโคนซึ่งเล่นในตำแหน่งของเขาโดยตรงส่วนในมุมหนึ่งของสโมสรเนี่ยผมเชื่อว่าบุรีรัมย์เองเนี่ยไม่ได้เขียมหรอกครับที่จะไม่อยากต่อสัญญากับธีราทรในระยะยาวแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยดูกันแบบปีต่อปีผมก็ย้ำอีกครั้งว่ามันแฟร์ต่อกันทั้งสองฝ่ายในมุมคนที่เล่นก็ต้องพยายาม perform ตลอดว่าการมีเขาอยู่สร้างประโยชน์ให้กับทีมมากน้อยแค่ไหนในมุมของคนจ่ายเงินคุณเนวินก็เชื่อว่าธีราทรก็คงไม่ได้อยากจะย้ายไปอยู่สโมสรไหนเป็นทีมสุดท้ายแน่นอนก่อนจะแขวนสตั๊ดก็คงเป็นที่นี่อยู่แล้วฉะนั้นเนื้อหาของเรื่องเนี่ยมันก็คงจะประมาณนี้ส่วนอีกหนึ่งประเด็นครับร้อนเหมือนกันในไทยลีก3เพราะว่าดันมีชื่อผมไปเกี่ยวดองหนองยุ่งนะครับเมื่อมาทิอุสเฟลิเป้เขามีการโพสต์ในช่องทางโซเชียลมีเดีย Facebook ของตัวเองแล้วแท็กไปถึงสโมสรลพบุรีซิตี้อันนั้นไม่เท่าไหร่แต่ว่าแท็กเพจเจวรปัฐด้วยผมไปเกี่ยวอะไรครับงานไม่หาแต่เรื่องจริงๆนะครับแต่สุดท้ายเราเป็นนักข่าวอันไหนที่เราช่วยประสานหรือว่าเคลียร์ให้ได้เราก็จะเคลียร์มันคือเนื้อหาว่าลพบุรีซิตี้เนี่ยไม่ได้จ่ายเงินตามที่ตกลงกันไว้หลังจากที่เขาเนี่ยย้ายจากฟิลิปปินส์มาอยู่กับทีมเมื่อช่วงปลายปีก่อนแล้วก็ได้รับคำสัญญาตามข้อมูลนะครับมีหลักฐานในไลน์ที่เขาโชว์ให้เห็นว่าจะรับการยืนยันว่าจะจ่ายโบนัสถ้าเขาสามารถมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์โซนได้และลพบุรีก็ทำได้จริงๆแต่กลับไม่ได้เงินตามที่ตกลงกันคราวนี้มาทิอุสเขาก็เล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยนะครับว่าเงินเดือน2เดือนสุดท้ายเนี่ยลพบุรีก็ยังไม่จ่ายเขาวีซ่าก็ไม่ทำให้จนมันเลยกำหนดแล้วนะครับและก็ต้องเสียค่าปรับกลายเป็นว่าสโมสรเนี่ยก็ไม่ได้ดูแลนักเตะและพอเงินออกเนี่ยก็หักค่าวีซ่าค่าที่พักอะไรต่างๆจนตอนนี้แม้แต่ตั๋วเครื่องบินที่รับปากว่าจะให้ก็ไม่มีและเขาเองเนี่ยก็อยู่ที่มหาสารคามและต้องพักโรงแรมรายวันและที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามติดต่อกับบุคคลที่สัญญากับเขานะครับว่าจะให้เงินแต่ก็ไม่เคยได้รับการตอบกลับเอาจริงเนี่ยมันก็มีข้อความมีชื่ออยู่แล้วแต่ว่าผมยังไม่เอ่ยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้คุยกับเจ้าตัวเป็นทางการ และผมยังไม่ได้ติดต่อลพบุรีซิตี้แต่ผมฟังความข้างเดียวจากทางฝั่งของมาทิอุสฟิลิเป้ก็เลยอยากเล่ามุมของเขาให้พวกเราฟังก่อนแต่ไม่ใช่ว่าจะให้ความเป็นธรรมอยู่ฝั่งเดียวเดี๋ยวผมต้องเช็คไปที่ลพบุรีด้วยว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันเป็นยังไงแต่คราวนี้ด้วยความที่นักฟุตบอลเนี่ยไม่ได้มีเอเย่นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องแนะนำให้เขาทำเรื่องไปถึงไทยลีกให้เกิดการไกล่เกลี่ยหรือว่าเจรจากันแต่จริงๆตามไทม์ไลน์เนี่ยมันควรจะคุยตั้งแต่ติดเดือนแรกแล้วไม่ใช่ปล่อยให้มันคาราคาซังแบบนี้คือถ้าเกิดว่ามีประเด็นปุ๊บเนี่ยทักมาเนี่ยเรายังพอประสานช่วยให้ได้แต่พอมันล่วงเลยแบบนี้เนี่ยเอาจริงแนะนำเลยนะครับเป็นนักบอลต่างชาติเนี่ยฟ้องฟีฟ่าทุกอย่างจบและถ้าเกิดหลักฐานที่มีชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวฟีฟ่าเขาก็ต้องให้ทางลพบุรีเนี่ย declare กลับมาหรือว่าชี้แจงว่าสิ่งที่มาทิอุสพูดเนี่ยมันจริงทุกอย่างหรือเปล่าและก็ต้องส่งหลักฐานไปยืนยันเพื่อสวนกันคืนและตอนนี้เขาก็บอกนะครับว่าไม่ได้มีแค่ตัวเขาคนเดียวที่โดนเหตุการณ์แบบนี้ยังมีนักบอลอีกน้อย5คนนะครับที่เจอเหตุการณ์เหมือนกันเลยและก็เตรียมหาโอกาสไปคุยกับไทยลีกเพื่อหาทางออกในช่วงหลังจากนี้ก็เป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจัดการนะครับติดต่อไทยลีกให้แล้วก็เดี๋ยวคงหาทางให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยแล้วก็เคลียร์กันว่าจะจ่ายกันยังไงหรือถ้าเกิดว่าจ่ายกันแล้วมีความคลาดเคลื่อนจะได้สื่อสารกันได้ถูกแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมว่านักฟุตบอลก็คงไม่น่าจะโกหกนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองถ้าเขาได้แล้วบอกว่าไม่ได้เนี่ยผมว่าเขาแท็กไปหาสโมสรเนี่ยก็น่าจะมีการตอบกลับไม่ใช่เงียบกันแบบนี้ส่วนอีกประเด็นร้อนครับที่มันจบไปเรียบร้อยและอาจจะไม่ได้สะใจกับแฟนบอลนะครับหลังจากที่มันเป็นข่าวใหญ่ดังไปทั่วประเทศเลยออกข่าวแทบทุกช่องกับฟุตบอล VIP 35 บวกที่จังหวัดเชียงรายจากกรณีที่นักฟุตบอลเดินสายคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่มุ้ยเนี่ยนะครับไปทำร้ายผู้ตัดสินก็คือคุณศิวกรสิงห์ธนะหรือว่าน้องบาสเชิ้ตดำวัยรุ่นในวัย 23 ปีเท่านั้นจนได้รับบาดเจ็บอาจจะไม่สาหัสนะครับแต่ตามภาพที่ออกมาเนี่ยมันดูแย่มากเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนละครับก่อนที่สุดท้ายมันก็ถึงขั้นตอนของการที่ต้องมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันโดยฝ่ายจัดการแข่งขันก็เป็นตัวกลางเรียกทั้งสองฝ่ายไปคุยกันที่สถานีตำรวจภูธรแม่เจดีก็ฝั่งของจำเลยเนี่ยก็ได้ขอโทษนะครับแล้วก็ยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโหปิดตัวเงียบเลยนะครับปิดโซเชียลมีเดียทั้งหมดในทุกช่องทางแต่ว่าทนกระแสด่าจากแฟนบอลแล้วก็ทัวร์ในโซเชียลมีเดียไม่ไหวก็เป็นว่าต้องชดใช้ค่าเสียหายกันไปแล้วก็ต้องมีค่าทำขวัญด้วยนะครับแต่ว่าภาพที่ผมลงในเพจตอนแรกเนี่ยทำให้คนเข้าใจว่าไปเคลียร์กันที่สถานีตำรวจแล้วก็ยอมความกันจริงๆไม่ใช่นะครับมันก็ไปจบที่ศาลนั่นแหละเพราะทางครอบครัวของผู้ตัดสินเนี่ยจริงๆเขาไม่อยากยอมแต่ว่าการทำร้ายร่างกายแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่สาหัสปางตายมันก็คงเอาโทษที่เยอะกว่านี้ไปไม่ได้ไปคุยที่ศาลสุดท้ายก็ต้องไกล่เกลี่ยอยู่ดีเพราะถึงแม้ว่าจะมีโทษทางอาญาแต่ถ้าเกิดว่าจำเลยไม่เคยทำผิดมาก่อนเนี่ยเป็นความผิดครั้งแรกก็ต้องรอลงอาญาคือมันติดคุกไม่ได้นะครับอย่างที่แฟนบอลอยากให้เป็นเพราะว่าตามกฎหมายมันเป็นแบบนั้นฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้สะใจแต่ในมุมนึงเนี่ยเขาทำผิดเขาต้องออกมารับผิดชอบศาลก็สั่งคุมประพฤติเป็นเวลา1เดือนแล้วก็ให้ลงคลิปขอโทษกับผู้ตัดสินในช่องทางส่วนตัวด้วยโดยน่าจะมีการร้อยเรียงถ้อยคำให้นะครับเพราะว่าจากคำที่ขอโทษเนี่ยมันชัดเจนว่าเขาอ่านตามข้อความคือสายตาเนี่ยแทบไม่ได้มองกล้องโทรศัพท์เลยพร้อมกับประโยคสำคัญคือขอโอกาสในการใช้ชีวิตตามปกติหลังจากโดนทัวร์ลงอย่างหนักโอเคเราไปฟังเสียงของพี่มุ้ยที่ออกมารับผิดชอบกับความผิดของตัวเองจากการกระทำที่ไม่มีสติจริงๆในวัย 42 ปีครับ
ครับผม นายบรมโชติได้กระทำการทำร้ายร่างกายนายศิวกร สิงห์ธนะหรือบาส ขณะนี้ทางกับผมได้รู้สึกผิด และได้ทำการขอโทษคุณศิวกร สิงห์ธนะ หรือบาสอย่างจริงใจ พร้อมชดใช้ค่าเสียหาย และทางฝ่ายคุณศิวกร สิงห์ธนะ หรือบาสได้ให้อภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ทั้งนี้ ผมอยากขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น ในครั้งนี้และขอ โอกาสให้ผมได้ใช้ชีวิต ตามปกติของผมทั่วไป ของคนคนหนึ่งในสังคม โปรด วอนสังคมให้อภัยผม ผมต้องกราบขอโทษอีกครั้งนะครับ ขอให้สังคมให้อภัยผมได้ใช้ชีวิตตามปกติด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคพอฟังแล้วเนี่ยนะครับในมุมของผู้ตัดสินเนี่ยพอไปถึงศาลปุ๊บเนี่ยคือจะไปติดใจเอาความอะไรเพิ่มเติมมันก็ไม่ได้แล้วนะครับมันถึงทางตันแล้วดีที่สุดก็คือได้ค่าทำขวัญและก็ค่าเสียหายคือนาฬิกาที่พังไปแต่ก็ได้ข่าวว่ามีการต่อรองเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะให้จ่ายเต็มราคาเนี่ยเขาก็จ่ายไม่ไหวซึ่งจริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะไม่น่าไปลดราคาให้สักบาทเขาจะได้เข็ดกับการกระทำของตัวเองแต่ถ้าเกิดเราไม่ยอมนะครับแล้วก็ไปเก็บเงินเยอะเดี๋ยวก็โดนสังคมประณามบอกว่าเห็นแก่เงินอีกเพราะบางข้อความเนี่ยเห็นไปจบกันที่โรงพักก็คิดว่าผู้ตัดสินยอมความเพราะคงจะได้เงินทุกอย่างก็เลยจบจริงๆมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะสุดท้ายผมย้ำอีกครั้งว่าไปจบที่ศาลเพราะว่าคู่กรณีคนต่อยเนี่ยเขาไปรอตรงนั้นแต่ว่าที่โรงพักเนี่ยเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันที่เอากระเช้าไปขอโทษและก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนบทลงโทษเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับเหมือนฝ่ายจัดเขาคงทำอะไรไม่ได้เพราะว่าฟุตบอลรายการของเขาเนี่ยคือเขาไม่ได้จัดแบบเป็นอาชีพเขาเป็นจัดคล้ายบอลประเพณีจะไปขอให้หน่วยงานต่างๆหรือว่าฟุตบอลที่เขาจัดกันในภาคเหนือเนี่ยไล่แบนมันก็คงจะไม่ได้เว้นแต่ว่าฟุตบอลรายการเดินสายต่างๆเนี่ยเขาจะลงประนามแล้วก็บอกว่านายคนนี้ไม่สามารถไปเล่นที่ไหนได้เลยในภาคเหนือเป็นเวลากี่ปีก็ว่าไปแต่เอาจริงผมว่าโดนไปขนาดนี้เนี่ยก็น่าต้องเข็ดบ้างนะครับเสียอย่างเดียวเลยคือตอนที่เขาพูดแล้วขอโทษเนี่ยเขาไปดูแต่คำในกระดาษมากจนเกินไปจริงๆเขาควรจะมีคำที่ออกมาจากหัวใจที่ไม่ต้องมีสคริปต์อะไรทั้งสิ้นนะครับในการขอโทษน้องเนี่ยมันจะจบสวยกว่านี้อีกและผมบอกเลยนะครับว่าตอนทำเนี่ยเปิดหน้าเปิดตาตอนที่ขอโทษอ่ะจริงๆไม่ต้องใส่แมสหรอกครับคนเราแมนๆกล้าทำกล้ารับสังคมอาจจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยก็ตามแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปขออย่างเดียวแค่อย่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำสองก็พอและก็อยากให้นึกถึงว่าตอนทำทำไมไม่คิดปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของบอลหญิงที่เราเองเล่นชิงแชมป์อาเซียนนะครับเจอกับอินโดนีเซียเรายิงไป 7-0 นะครับครึ่งแรก 5 ครึ่งหลัง 2 โดยฟุรุชิ อิเคดะก็บอกว่ายังมีหลายข้อต้องไปปรับอยู่ที่สำคัญคือความละเอียดในบางสถานการณ์ที่ต้องเติมแต่งก็จริงๆนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราต่อบอลพลาดกันง่ายๆทางที่อินโดนีเซียเนี่ยคุณภาพห่างกับเราค่อนข้างเยอะแต่นี่คือทีมที่ถูกสร้างแล้วก็มองไปถึงบอลโลก 2031 นะครับเพราะว่าอายุรวมกันเฉลี่ยคือ 21-22 ปีเท่านั้น เนื่องจาก 11 ตัวแรกที่ลงสนามเนี่ยยังเล่นในรุ่น U20 อีกหลายคนเลยนะครับที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์อย่างน้องเพลงพิญญพัฒน์หรือว่าตรงกลางคือน้องการ์ตูนพิชยธิดาและก็น้องยิมริญญพัฒน์เช่นเดียวกับกองหน้าคือแมดดิสันคือหลายคนยังเด็กเพราะว่านักเตะที่อาจจะประสบการณ์เก่าเกมมากกว่านี้เนี่ยค้าแข้งอยู่ต่างประเทศมาไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ไปทินของฟีฟ่าฉะนั้นสโมสรเขาไม่ได้ปล่อยมาแน่นอนไหนจะพวกตัวของ BGC บัณฑิตเอเชียที่เตรียมทีมแข่งขันใน ACL ก็เลยกลายเป็นว่าความลงตัวตรงนี้เนี่ยมันก็อาจต้องขับไปซ่อมไปแก้แบบเกมต่อเกมข้อดีคือเราได้ประตูเร็วครับมันก็ปลดล็อกความกดดันแล้วลูก1ลูก2เนี่ยเรามาแบบติดๆด้วยแต่ถ้าเกิดเจอคู่ต่อสู้ที่เข้มข้นมากกว่านี้ที่เขาวิ่งไล่กดดัน pressing ใส่เราเนี่ยเราจะแก้ press ได้ไหมยังไม่เห็นสถานการณ์นี้ในเกมกับอินโดนีเซียเพราะของจริงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเวียดนามอยู่แล้วนะครับแล้วก็แฟนบอลน่าจะให้ความสนใจเพราะว่าโค้ชเวียดนามตอนนี้ก็กลับมาใช้กุนซือจอมเก่าที่เคยพาทีมไปบอลโลกมาแล้วอย่างไมดุกจึงเอาเป็นว่ามันคือเกมที่เข้มข้นแน่นอนแต่ว่านัดต่อไปหยุดโลกครับมันคือเกมที่ไทยเจอกับกัมพูชาที่กัมพูชาเนี่ยโดนเวียดนามถล่มมาก่อนในเกมแรก0-6เอาจริงในมุมคนไทยนะผมว่าไม่ต้องหวังอะไรมากหรอกครับ9สิงหาคมนี้จะแพ้เวียดนามก็ช่างมันขอยิงกัมพูชาเอาแบบถล่มสะใจไส้ขาดไปเลยเอาแบบที่ไม่ต้องมาโกหกกันนะครับว่าไทยยิงก่อนเวลาแข่งจริงเนี่ยเรายิงก่อนเลยแล้วเรายิงแบบไม่ต้องพักด้วยจบครึ่งแรกแยกย้ายเข้าห้องแต่งตัวเอาบอลเข้าไปยิงอัดใส่อีกจบเกม90นาทียิงอีกส่วนช่องทางในการรับชมเนี่ยก็มีให้ดูแทบทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเอาไว้ค่อยเล่าให้ฟังในวันต่อไปกับความพร้อมของทีมหญิงที่จะเจอกัมพูชาส่วนกัมพูชาเนี่ยยังมีหนึ่งเรื่องครับก็คือสถานการณ์ซีเกมที่ตอนแรกเนี่ยมีลงทะเบียนมาเพียงแค่57คนจาก 1,500 กว่าคนแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยากได้คำตอบว่าเฮ้ยจะเอายังไงก็บอกกันมาล่าสุดเนี่ยนะครับวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชายืนยันว่าตัวเลขนี้ยังไม่ได้ final เพราะว่านักกีฬาหลายชนิดเนี่ยยังคงฝึกซ้อมตามปกติเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันและก็ไม่ได้มีการยืนยันว่าจะส่งมาเท่าไหร่ต้องรอรัฐบาลกับสถานการณ์ที่อ่อนไหวเกี่ยวกับข้อพิพาทชายแดนก็เดี๋ยวคณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ยจะเปิดให้ส่งรายชื่ออีกประมาณ1เดือนหลังจากนี้คิดว่ามีโอกาสสูงที่อาจจะไม่ต้องบอยคอตหรือว่าแบนกัมพูชาเพราะว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลายฝ่ายก็วิเคราะห์นะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยกัมพูชาอาจจะเลือกไม่ส่งนักกีฬามาเองก็ได้เรื่องของเรื่องเจ้าภาพเนี่ยเป็นไทยด้วยความปลอดภัยของนักกีฬาอะไรที่มันแน่นอนบางทีมันก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะสิ่งที่เขาทำกับการลุกล้ำอธิปไตยเราเนี่ยมันก็เกินที่จะให้อภัยจริงๆแล้วรัฐบาลไทยโดยเฉพาะคุณสรวงศ์เทียนทองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็พยายามกดดันนะครับบอกเลยว่าตอนนี้มันเกินคำว่าการเมืองไปแล้วขอมติจากชาติสมาชิกเลยแบนได้ให้แบนไปเถอะเพราะขนาดเวทีใหญ่อย่างโอลิมปิกเนี่ยเขาก็ยังแบนกันได้เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันก้าวข้ามไปสู่คำว่าสงครามแบบเต็มตัวแต่ของเราในส่วนที่สัญญาเนี่ยมันยังไม่ก้าวไปถึงจุดนั้นเพราะเราเองเนี่ยก็ละมุนละม่อมซะเหลือเกินคือไม่รู้จะไปใจดีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เก่งกันจังเลยกับคนในประเทศเรื่องตีกันเองเนี่ยขอให้บอกจนตอนนี้งงหมดแล้วนะครับว่าความถูกต้องหรือว่าเกมการเมืองอะไรมันมีน้ำหนักมากกว่ากันที่ประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราจะต้องรู้เท่าทันกับทุกข่าวที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ทั้งหมดคือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube นะครับ Facebook กดติดตามแล้วก็ TikTok ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ